ผู้บาดเจ็บจากกรณีถูกทำร้ายร่างกายที่จังหวัดพัทลุงล่าสุดมีอาการดีขึ้นตามลำดับนะครับขณะที่ตำรวจมั่นใจว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเสนอศาลเพื่อเอาผิดกับกลุ่มผู้ต้องหาได้ครับ ผู้แทนจากหลายหน่วยงานทั้งในพื้นที่จังหวัดตรังและพัทลุงให้กำลังใจผู้เสียหายหญิงจากเหตุการณ์กลุ่มวัยรุ่นฆ่าแฟนหนุ่มและพยายามฆ่าหญิงสาวในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงซึ่งยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งล่าสุดอาการดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่ว่ายังคงอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ขณะที่บริเวณหน้าห้องพักรักษาตัวของผู้บาดเจ็บยังคงมีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบไปดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งจะมีเพียงญาติและคนใกล้ชิดเท่านั้นที่สามารถเข้าเยี่ยมได้ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังเปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บรู้สึกตัวดีพูดคุยได้จิตใจเข้มแข็งสมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนแต่ว่ายังมีเลือดออกในช่องปอดจากการถูกของมีคมแต่ว่าไม่รุนแรงมากนักคาดว่าไม่เกิน1สัปดาห์ถ้าไม่มีอาการแทรกซ้อนก็จะอนุญาตให้กลับบ้านได้ ด้านพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ระบุว่าได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาสอบสวนโดยเฉพาะซึ่งการสอบสวนคืบหน้าไปมากแต่อาจต้องใช้เวลาอีกระยะเนื่องจากบุคคลที่กระทำผิดเป็นเยาวชนซึ่งต้องใช้กลุ่มบุคคลสหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบสวน โดยมั่นใจว่ามีพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนได้รวบรวมนั้นเพียงพอจะเสนอศาลเพื่อเอาผิดกับกลุ่มผู้ต้องหาได้ครับ